Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ควบคุมตนเอง ควบคุมชีวิต 1 โครินธ์บทที่ 9 ข้อ 27 แต่ข้าพเจ้าทุบตีร่างกายและควบคุมมันไว้ เพราะเกรงว่าเมื่อข้าพเจ้าประกาศข่าวประเสริฐแก่คนอื่นแล้ว ตัวเองกลับเป็นคนที่ใช้การไม่ได้ ชีวิตผู้คนมากมายพังลง เพราะขาดการควบคุมตนเอง ติดยาเสพติด เพราะเพื่อนชวน ติดการพนัน เพราะอยากได้ ผิดประเวณี เพราะหักห้ามใจไม่ได้ ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเงิน เพราะโลภอยากได้ พระคัมภีร์จึงสอนเรื่องการควบคุมตนเองนั้นสำคัญต่อชีวิตทั้งหมด การควบคุมตัวเองในภาษากรีกหมายถึงการยึดตนเองไว้ คำนี้จะใช้ในนักกีฬา ผู้ที่เป็นนักกีฬาจะต้องมีการควบคุมตนเองสูง บังคับตนเองได้ และมีวินัยในตนเอง นักกีฬาที่จะได้รับรางวัลต้องเป็นคนที่มีวินัยและควบคุมตนเองได้ อาจารย์เปาโลแม้เป็นอัครทูตที่ยิ่งใหญ่ ก็ยังต้องทุบตีร่างกายและควบคุมมันไว้ เกรงว่าเมื่อประกาศข่าวประเสริฐแล้วจะเป็นคนที่ใช้การไม่ได้ สำหรับอาจารย์เปาโล การเดินทางประกาศข่าวประเสริฐไปตามเมืองต่างๆ ได้พบปะผู้คนมากมายหลากหลาย หากไม่มีการบังคับตนเองอย่างสูง ย่อมถูกการล่อลวงทำให้เสียผู้เสียคนได้ ท่านจำเป็นต้องทุบตีและควบคุมเนื้อหนัง ความปรารถนา ความต้องการของร่างกาย เพื่อจะไม่ให้เนื้อหนัง ความต้องการควบคุมชีวิตของเรา วันนี้หากเราต้องการซ่อมแซมชีวิตที่พังให้ดีขึ้น ยกชีวิตที่ตกต่ำให้สูงขึ้น เราต้องเริ่มต้นที่การควบคุมตนเอง ควบคุมอารมณ์ ความต้องการ ราคะตัณหา และการกระทำทุกอย่างที่จะชักนำเราให้ทำบาปและผิดศีลธรรม พระเจ้าผู้ทรงเสริมกำลังจะช่วยเราอีกแรง ให้เราสามารถควบคุมชีวิตของเราเดินบนเส้นทางแห่งความชอบธรรม ความยำเกรง เกียรติ ศักดิ์ศรี และสันติสุขของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ